ผมว่าการยิง ad เนี่ยแหละมันได้แค่แบบฉาบฉวยอาจจะได้แค่แรกๆส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้มอ่ะบางทีมันเหมือนเราละลายเงินไปในอากาศแต่ถ้าเป็นบอร์ดคือมันทักไปหาลูกค้าด้านหลังอย่างเงี้ยคือมันเห็นผลความรู้สึกเราเอ้ยมันดีกว่า
อืม
รายจ่ายเดือนหนึ่งประมาณล้านกว่าบาท
อืม
เฉพาะค่าส่งค่าไปออกแต่ตอนนี้บางทีพอของมันมากองมันออกไม่ทันเพราะยอดคนดูมันเริ่มน้อยลงของมีแต่เราขายไม่ทันเราก็เลยแบบจะหาวิธียังไงให้คนกลับมาเงี้ยพยายามนู่นนี่นั่นแจกให้คนแชร์ไป100 200กว่าก็ยังไม่เห็นผลก็พอดีเปิดเลื่อนแหละเลื่อนเจอ Broadpang แต่จริงๆอะผมเห็นนานแล้วล่ะแต่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้เพราะลองใช้เจ้านู้นเจ้านี้แล้วมันไม่ได้ผล
อืม ครับ อืม
เอาไงมาลองดูนะคุยก็เลยลองเลยแล้วก็พอดีพนักงานของ Broadpang คุยดีอะน้องเขาคุยดีด้วยตอนแรกเนี่ยที่น้องเขาพูดว่าถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงินเนี่ยผมยังไม่เชื่อนะเขาพูดมาตอนตัดสินใจก็ไม่เชื่อครับมันเป็นความลองเอาง่ายๆคุณไปลองผิดลองถูกผมลองมาประมาณ 4-5 อันละนะครับบางอันนี่แบบเขาทักไปประมาณเช้าถึงเย็นยังไม่ตอบเลยคือหนึ่งติดต่อง่ายนะครับเห็นผลแน่เห็นผลเลยครับเห็นผลชัดเจนมาก
อืม